โอ้ยเหี้ย
โดนแบบว่า
อะไรเนี่ย
ถ่ายอยู่เปล่า
ติดพอดี
ติดเหรอ เนี่ย
ไหน
แม่งก้อนใหญ่มาก
โดนแย่งซีนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ถ่ายติดเหรอ โดนแย่งซีนได้เหี้ย
ชิซุโนะ
งงเลย
จะสาธิตการ
กัน
ทุบหิมะ
demonstrate การผ่าทุย ผ่าปืน
เริ่มจากการตั้งให้ได้ที่ก่อน จับไม้สวิงให้ดี
อย่าฟาดมาทางกูแล้วกัน
ไม้กระเด็น
ตั้งสมาธิ
ย่า
นี่ย
ไม่สวยเลย
ไม่สวยเลย
ไม่สวยเลยนี่ผ่าน
คือบางทีเราไม่ต้องง้างไปเยอะขนาดนั้นก็ได้
มันไม่ใช่มีดพระแบบบ้านนอกนะเว้ยเฮ้ย นี่มันขวานนะมันต้องเงื้องนิดง้างนิดนึง
จุดยากสุดนั่นคือหาจุดตั้ง
ไม่เพราะตอนเอาลงมาไม่รู้จะลงตอนไหนไงมาแบบพอดีพอดี
ท็อปไม่ได้ละต้อง
ไม่ได้ละ
demonstrate ไงเดี๋ยวดูโปรเขาทำเดี๋ยว
เดี๋ยวดูเจ๊
เฮ้ย
พอ3 ครั้งจบ
นี่
เดี๋ยว
จบขอได้คนละ3 ครั้ง
พอละ
<laughs> ดูครับ
เฮ้ยแค่ตั้งก็ยังตั้งไม่อยู่แล้ว
สาวขอนแก่น
โดน
จะได้ ability ของแบบ ลูกทุ่งมาหรือเปล่าอย่าหันมาทางนี้
ถอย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 
เดี๋ยวขวานหลุดมาทางนี้
เฮ้ยแค่นี้เองเอา
ไหน
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อะไรวะ
นับหนึ่งละ
เฮ้ยแค่ตั้งยังตั้งไม่อยู่เลยอะ
สอง
อ๋อ โอ้ สวยอยู่สวยอยู่
ได้อยู่นะคะคือเท่ากัน
อยู่
อย่างน้อยก็ 60-40%
คราวนี้แหละครับ
เฮ้ยเราอันนี้
เก็บ spare ครับเก็บ spare
ไม่ได้ละไม่ได้เก็บ spare ละอันนี้
คือลูกสุดท้ายเราจะกวาดลงหรือเปล่า ตั้ง แค่ตั้งก็ยังไม่อยู่แล้วนะคะ
ค งเดี๋ยวตั้งทั้งวันนะครับเรากลับก่อนดีกว่าลงเขาลงเขา
คือชิซุรุมาช่วยจับหน่อยดิ
ไม่เกี่ยว
พอ
พอแล้วครับปรับแพ้ปรับแพ้
ถือกล้อง แพ้ปรับแพ้
เฮ้ยอย่าเอาอันใหม่ดิ
เฮ้ยไม่ได้ดิมัน
อย่าเอาอันใหม่คอนไม่ professional เลยอ่ะ
ไม่โปรตรงไหนวะแม่งก็เท่ากัน
เอาละครับ การลานคราวนี้การลานทีนี้ปรับแพ้ไหมครับ
ไรวะเฮ้ยเราได้อยู่นะเราแค่ยังเก็บ spare ไม่ได้
แทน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 ตั้งได้ไหมอ้าวไม่ได้
ตั้งได้อยู่แล้วเว้ยมันอันใหญ่อ่ะ
ล้มก่อนไม่ใช่ อ้าวติดเลย ติดอันนี้เลย
คือ ผมจะผ่าอันนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันเป็นแค่เป้านำ
ฟืนเล็กเกินไหม
ไม่ใช่แล้ว
ใหญ่
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาใช่ไหม
ใหญ่ๆเอาอะค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเป้านำนะครับเราจะต้องก่อนอื่นเราจะต้องตั้งแบบเป้านำก่อนนะครับเพราะเรามีจุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น
เปลี่ยนไม้ไหมอ่ะ
แม่งป๊อตแม่งป๊อตแหมกลัวโดนสับสิไอ้น้อง
หนีก่อนนี่วะ กาลันเสียไปแล้วนะครับ1ทีเหลืออีก2ทีนะครับ
เฮ้ยของเขาอ่ะสวยสุดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาไม้ใหม่ให้ เดี๋ยวเขาเอาไม้ใหม่ให้ นี่มันตั้งยาก
เฮ้ย มันเป็นศิลปะการตั้งเราจะต้อง
เทคสอง
เชื่อ
ยา
นี่
ไม่แต่มันลงนี่ใช้ไม่ได้โดนน้
สวยงาม
ไม่เกี่ยวเลย
ำมันโดนน้ำแล้วนะคะ ใช้ทำฟืนไม่ได้เพราะฉะนั้นฟาว
เฮ้ย เขา วัดกันที่ความสวยงาม
เนี่ย ฟาวอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
เขาวัดกันที่ความสวยงามเว้ย
เฮ้ย ไม้แฉะไปใช้งานไม่ได้ครับ
ไม้แฉะขอโทษนะคะ ไม้แฉะเราใช้ก่อฟืนก่อไฟไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ฟาวไปไม่ได้
เอาละครับ เอาเทคสาม
มันสับผิดเขาเรียกรูปสร้างมันต้องทางนี้
จบ
ขวานไม่ถนัดว่ะมันของฝรั่งนะ
เอ้ยงั้นจะ
ถนัดมีดพระ
ต้องเอาไม้พลายไทยเหรอ จบทัวร์ครับถือว่าได้มาถึงแล้ว
จบการสาธิตการฝ่าฟืนหาฟืน
How to ผ่าฟืน101ครับ โอเค